อันนี้ก็น่ารักนะโอ้ยเก้าหมื่นเธอ
ขนขนลุกไปหมดแล้ว
ต้องไปเอาเข้า
มีที่ไหนซื้อแบรนด์เนมไปเอาเข้า
อันนี้เก้านิ้วราคาด
เก้า เก้านิ้วเท่าเราเลย
ี สองแสนเก้าหมื่น
อู้เองได้ไหมไม่ได้เลย
สำหรับคุณแม่บ้านนะคะที่มีปัญหากับคุณสามีบ่อยๆว่าคุณสามีเนี่ยชอบขี้บ่นเราเวลาเราขออะไรเนี่ยเขาก็จะชอบแบบว่าขัดใจเรานะคะเราอย่าไปทอทะเลาะถกเถียงอะไรกับเขานะคะเคล็ดลับของมามีนั่นก็คือนะคะองค์เทพสามตามาดลใจองค์เทพสามตามาดลใจแล้วเราก็ใส่บทสวดของเราต่างๆนะคะลงไปในนี้รับรองนะคะเขาจะต้องเชื่อฟังเราอย่างแน่นอนนะคะแค่แบบว่าเออเห็นคุณสามีเขาทำงานหนักเราก็อยากจะแบบว่าเซอร์ไพรส์เขาด้วยแบบว่าไข่เจียวอร่อยอร่อยกับน้ำมันมะพร้าว Naturel กลิ่นทรัฟเฟิลเท่านั้นเองนะคะปิ้งทอดย่างเอาไปทำน้ำมันสลัดอะไรต่างๆนะคะเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะกลิ่นหอมมาก มีอะไรบ้างมีน้ำปลานะคะมีซีอิ๊วซีอิ๊วขาวแล้วก็มีซอสเห็ดหอมนะคะถึงแม้เขาจะพูดว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะแต่ว่าเขาไม่มีกลิ่นมะพร้าวมากวนใจเลยนะคะเวลาทำอาหารนะก็จะไม่มีกลิ่นของมะพร้าวนี่ค่ะที่หอมแซงขึ้นมาจากอาหารเราอย่างนี้คือไม่มีนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะรวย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 ปึ้งปึ้งใส่เข้าไปค่ะอ่าตีให้ดูแบบ เป็นไงฉันมีเสน่ห์ปลายจวักนะอ่ะเรามาเปิดเตากันเทลงไปนะจ๊ะเดี๋ยวเธอทุกคนนะคะจะได้กลิ่นทรัฟเฟิลแบบหอมตลบอบอวนในห้องนี้แน่นอนนะคะเคล็ดลับนะคะก็คือเราจะใช้ไฟแบบปานกลางนะคะไม่ต้องแรงมากเพราะว่าเราจะได้กลิ่นหอมของทรัฟเฟิลนี่ที่ชัดเจนมากๆค่ะใส่ไข่ลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยให้น้องนะเขานอนแช่น้ำมันมะพร้าวกลิ่นทรัฟเฟิลไปก่อนนะจ๊ะพร้อมกับรอน้ำมันค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะแล้วมันจะแบบมันจะดีมันจะสวยมันจะฟูมันจะนุ่ม
โอ้โหมีตาที่สามนี่ไง
องค์เทพสามตามดลใจ
ทำอะไรอะทำไมตื่นเช้าจัง
เรามาทำไข่เจียวให้เธอกินไง เป็นไงหอมไหม
ทุกวันนี้เธอก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
เพื่อลูกกับสามีเราทำได้ทุกอย่าง
หมายก็เธอละครยิ่งกว่าเราอีกอะ เรานึกว่าเราละครใส่เธอแล้วเธอจะแบบว่าเอียงอายทำไมมีกลิ่นทัฟเฟิลด้วยอะ
ถาม เพราะว่านี่มันเป็นน้ำมันมะพร้าวกลิ่นทรัฟเฟิลจาก Naturel จ้ะ
ตัวนี้มีโอเมก้าสามหกเก้าครบเลยอะ
ใช่นอกจากจะหอมอร่อยแล้วก็คือบำรุงสมองด้วย
อืม
เธอจะได้ไม่ลืมไงว่าเออวันสำคัญของเรานั้นเราจะต้องแบบว่าเออมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันสำคัญของเราคือวันอะไรวะวันอะไร
วันพระใหญ่
วันวาเลนไทน์วันพ่อวันแม่วันเด็กอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นวันสำคัญใช่ไหมล่ะ
อ๋อ คือทำด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยดีเลยรู้ป่ะเพราะว่ามัน
อืม
healthy กว่าน้ำมันชนิดอื่นสามารถเผาผลาญได้ดีกว่า
ใช่มีความรู้เหมือนกันนะ
เหมาะกับ แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะแบบ keep หุ่นของเราใกล้คอนเสิร์ตเข้ามาทุกทีแล้ว
คีปให้เท่านี้
keep ให้ lean ด้วย
อ๋อ
<laughs> เพราะมันเป็นไขมันดีที่รัก
นี่ไงมันมีตัวลูกก็สร้างไข่
Good morning Good morning Hello ไข่เจียวหอมไหม
หอมไหม
ขอนิดนึงนะ
หอมนิดนึงนะ
หอมนิดนึง
พ่อพี่พ่อพี่ไปหยิบจานให้มามีใบหนึ่งได้ไหมลูก
ได้
โอเคเอาจานใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ
มามี
ขอบคุณครับโอ้โหน้องพี่เก่งจังเลยน้องพี่ระวังร้อนนะลูกออกไปนะครับนี่จากไข่เจียวธรรมดาก็เป็นมิชลินสตาร์ขึ้นมาเลยจ้า
แต่มารออยู่
อ๋อจมูกหนูโดนไข่เจียวเหรอลูก
นี่เหนือแช่นี่เหนือแช่
เหมือนเชล็กเหรอ
เฮ้ยผู้ชายน้องพี
เป็นรูป คิ้วแล้วก็ลูกตา
ชน้องพี
นอนห่มผ้าอยู่
ตอนนี้ตอนนี้ไข่เจียวเขาทำข้าวอยู่
เออไข่เจียวก็ทับข้าวอยู่เป็นไงไข่เจียวฟูกรอบ หอมอ่ะ อืม นุ่มนวลอร่อย
เอาใหม่สิทำท่าฮือแบบนี้
เก่งมาก
น้ำมันมะพร้าวของ Naturel เนี่ยนะคะเขามีสองสูตรด้วยกันนะคะก็คือสูตรแบบมีกลิ่นทรัฟเฟิลหอมๆนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นสูตรน้ำมันมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาไม่มีไขมันทรานส์ด้วยนะคะฉะนั้นก็คือมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อน้ำมัน Naturel นะคะได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ
Join the Natural Living ที่เธอทำไปทั้งหมดเนี่ยเธอมีพิรุธมาก
ไม่มีพิรุธอะไรเลยป่ะมันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียงเธอสูงมากตอนนี้เสียงเธอสูงมาก
ไม่มี
นี่แผลอะไรหรอนี่แผลอะไรหรอ
นี่
ว่าว่าซื้อกระเป๋าให้หมามีหน่อย
กินไข่เจียวไปแล้วต้องซื้อ ไปตามพิธีไปช่วยปะบอกพิธีช่วยหน่อย
คลิปนี้พิธีนี้สบายเลยนะน้อยเดียวเลยนะ
ว้าวไบรอันเฮ้ยพี่ไปต้องกลัวมากเลย
ก็ทำแบบเดียวกัน Who are you?
I am lion.
โอ้ทีเล็กพี่ทีเป็นทีเล็กเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาไปทำ
อันนี้สไปโนซอรัส
อันนี้
สไปโนซอรัส
อันนี้มันมีแหลมแหลมที่หลังไงลูก
เป็นคีบไง
ใช่เหรอก็นี่ก็ต้องเป็นยายาบ้า
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวป้าเอ็มค่อยทำใหม่อันนี้ของน้องพีให้น้องพีเล่นไปก่อน
หลอกกันไม่ได้นะหลอกกันไม่ได้นะพวกของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยเขาจะคิดแล้วคิดอีก
ไม่เอาดีกว่ามั้งเอาดีไหมเดี๋ยวมาเอาคราวหน้าดีกว่าอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้เธอแบบไม่ต้องคิดสองรอบเราจะพาเธอไปร้านแบรนด์เนมมือสอง
เอาก็ดีสิ
นี่เห็นไหมบอกแล้วเป็นคนมัธยัสถ์ขี้ตืดขี้ตืด
ของมือสองถ้าสมมติว่าเราเลือกดีๆใช่ไหมถูกกว่าในช็อปเยอะเลยนะ
รา
เฮ้ยพอได้ lip sync พอได้อยู่
ใครนะ
พี่ธี
พี่ธีร้องเหรอ
ร้อง
เฮ้ย
ร้องดังๆสิลูก
อุ้ย
อ้าว
โอ้
เอาใหม่ พอพ่อไม่ได้ยินก็เลยเปิดใหม่
เราไม่ค่อยมั่นใจ ก็ยังซื้อใจ
หูเส้นตึงขึ้นมาเลย
จี๊ดเลยใช่ไหมอยากได้เลยบีมขอวันนี้เลยได้ไหม เอามารวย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 
รวยรวยรวย เสื้อตัวนี้มันเหมาะสมกับเรามากเลยอ่ะ
มือสองให้รักมือสอง หนูหนูคำรามตลอดทางเลยเหรอลูกอ่ะอ่ะ
ฉันรู้จักร้านนี้เพราะว่าฉันตามเขาอยู่ใน ไอ จี อ่าอันนี้ดูมีความแบบวินเทจนะ
ดูกันสิ
อันนี้วินเทจนะ
หรือพ่อจะได้
ไม่ฟังฉันเลยฉันต้องแสดงสีหน้าให้มากกว่านี้ละฉันตามเขามาตั้งแต่ฉันเขาอยู่ในแบบอินสตาแกรมอะค่อนข้างจะคลาสสิก สามารถจะถือได้เป็นจนถึงชั่วลูกชั่วหลานสรุปเดี๋ยวบีมได้ว่ะ สวยละลูกมันมีใส่ได้หรือเปล่านะสามสิบแปดมันมีใส่ได้ครับ
เกาหลีรอบหน้าต้องเจอฉัน
เท่าไหร่เนี่ย หมื่นห้า
เบาๆนะลูกเล่นเบาๆ
รู้สึกว่าแว่นอันนี้ฉันใส่แล้วฉันมีสง่าราศีมากเลย
มีกุญแจมือไหมครับ
<laughs> โอ้ยอย่างนั้นหยุดเลยดีกว่าหยุดเลยมานั่งนี่นั่ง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 
คราวที่แล้วเนี่ยเธอต้องการหมวกใบนี้
ใช่เพราะมันเป็นหมวกปีกฉันไม่สามารถบอกได้ว่าราคาเขาดีแค่ไหนเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าราคาในช็อปเท่าไหร่แต่ฉันจะลองใส่ให้ทุกคนดูรู้สึกสวยขึ้นมาเลยเหมือนใส่มงอ่ะเป็นไงมงลงมะสำหรับหัวฉันฉันว่าใบนี้เล็กไปนิดนึงอ่ะสรุปผู้จัดการได้ว่ะ อันนี้ก็น่ารักนะโอ้ยเก้าหมื่นเธอ
ขนขนลุกไปหมดแล้ว รู้สึกคิดถึงข้าวไข่เจียวเมื่อกี้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่า
ฉันมีรุ่นนี้ฉันซื้อมาแบบหลายสิบเหมือนไม่ใช่หลายสิบปีหลายปีมากแล้วเธอจำได้ไหม
หลายสิบปี
นี่ถ้าฉันขายตอนนี้ราคาไม่ได้หล่นมากเลยนะเนี่ยก่อนแต่งงานอีกอะเธอเอาเสื้อตัวนี้ไหมไป
เสื้อหมาเหรอ
<laughs> ซื้อให้จริงหรือเปล่าเอานะ
แต่ก่อนนี้เธอใส่ตัวนี้
เอาไปให้เป่าๆเลย อันนี้ก็น่ารักนะได้ใส่เก้าพัน
เออ
ฉันได้ใส่ตัวนี้แน่ๆเอวเก้าพันเก้า
เท่าไหร่ เฮ้ยเอาปะ
ตรงนี้เอาใบกำกับได้ไหม
<laughs>
ดูดีนะบีม
อืมใช่อยากได้เหรอ <laughs> พูดอย่างนั้น
อันนี้ดูเหมือนจะใส่ไม่ได้หรือเปล่ามันดูใหญ่
เมียเจอถูกใจแล้วอันอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่กระเป๋านะ
แต่ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าดูไซส์ดูตรงไหนอะอ๋อไซส์ยี่สิบเจ็ดไม่ได้ ต้องไปเอาเข้า
ซื้อไปเอาเข้าไม่เอาไม่เอามีที่ไหนซื้อแบรนด์เนมไปเอาเข้า
อันนี้เก้านิ้วราคาดี
เก้า เก้านิ้วเท่าเราเลย ฮะไม่ใช่ก็คือซื้อไปต้องไปตัดนิ้วออก
เหลือเก้านิ้วสองแสนเก้าหมื่นเข้ากับเสื้อเราวันนี้มากเลย แฟน
พิธีพิธี
ใบนี้มันคลาสสิกนะ
พิธีพิธีมานี่หน่อยลูกเอ้ยพิธีอย่าไปยินเลยเล่นเลยอย่างนั้น
ยุ่งขึ้นมาทันทีเธอใบนี้นะมันคลาสสิกมาเก็บให้อัญญากับไอวาได้
เก็บเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้ก่อนมามี
เก็บเงินไว้ก่อน
หนูอยากไปเรียนเมืองนอก
ยังอยู่อยู่ไปเรียนเนอะนะ
หนูอยากไปเรียนเมืองนอกว่ะ ซื้ออันนี้แล้วหนูจะไม่ได้ไปเรียนเลยเหรอ
เดี๋ยวจับ
ฉันเอาตัวเขาแลก ฉันเอาตัวเขาแลก <laughs> ก็คือแบบทำงานเยี่ยง
เอาไปอยู่ใกล้
เอาไปไหน
ทาสว่างั้นเถอะ แล้วก็แบบ
ๆเอาไปอยู่นู่น
เป่าหูทุกวันว่าแบบอยากได้กระเป๋าอยากได้กระเป๋าแล้วพอถามว่าซื้อมาเคยเห็นฉันใช้ไหมฉัน
อาขี่หลังขี่หลังพ่อ
แล้ว
ซื้อไนทีนมา อ่ะรุ่นนี้ฉันมีสีดำเธอเคยเห็นฉันใช้ไหมล่ะ อืม
สองอันนี้รวมกันเท่าไหร่แล้วคะ
อุ้ยร้านนู้นมันมีอะไรน่าสนใจ <laughs> ตลกตลกเป็นคนนิสัยตลกตอนนี้ในช็อปเท่าไหร่คะ โอ้โหแล้วงี้สิบนิ้วมันไปเท่าไหร่อะคะ
ที่รักที่รักเราเจอที่เหมาะกับเธอชาแนลเหมือนกัน
อยากรู้ไหมเธอนึกว่ามันจะแบบจุ๊บจี๊บเหรอยิ่งเล็กๆเนี่ยนะ
ยิ่งเล็กยิ่งแพงครับ
น่ารักเลยนะ
หกหมื่นเก้าพันเก้า เชี่ย
เอาพระเครื่องใส่ข้างในเนี่ยเหมือนเป็นสร้อยพระเลยเนี่ยแล้วก็ใส่หลวงปู่ข้างใน
my god หกหมื่นเก้า
อุ้ยนี่ยังมีซีลพลาสติกอยู่เลยนะเนี่ยว่ายูส
อ่าวางวางเลยวางเลยดีกว่าเนี่ยขอบโต๊ะมันมี
หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยด้วยเห็นไหม
อย่าไปเอาเธออยากเอาไปใกล้โต๊ะ
ตรงนี้สามารถออกใบกำกับภาษีได้ไหมคะ ว้ายเธอเขาออกใบกำกับภาษีได้
ข้าวไข่เจียวอะไรวะเนี่ยแพงจังหนูช่วยบอกหม่ามี้หน่อยได้ไหมว่าหนูหิวแล้วอยากออกไปกินข้าว
หนูบอกหนูบอกมามีได้ไหม ไม่ช่วยพ่อเลยไม่ช่วยพ่อ
กิน นี่
อะไร
อ่ะ วางลูกเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ยเออมันเข้านะเนี่ยเออไม่อยากเชื่อเลย
สะพายยังผิดเลยผิดหรือเปล่าเนี่ยนี่เขาสะพายถูกไหมคะ
ดู เฮ้ย ยี่ห้ออะไรนะเนี่ย
ดีออดิโอ้โหโลโก้ขนาดนี้ถามว่ายี่ห้ออะไร
อ่า
<laughs> ฉันจะใส่เสื้อกุชชี่น้องตุ๊กตาตัวนี้กับกางเกงนี้ ดีไหม
สนุกไหม
แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องมีอะไรอีกล่ะแว่นตาอ่ะฝากกระเป๋า ฉันหิ้วกระเป๋าต่อไปไม่ได้ละ
โอ้ยต้องอย่าอย่าไปถือลูก
<laughs>
เธอลืมบัตรเครดิตมาไม่ใช่เหรอพีมบัตรเครดิตเอามาหรือเปล่า
ลืมทั้งกระเป๋าตังค์ ลืมหมด
อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปปรับลุคตัวเองนิดนึง
โอ้ no น้องพี น้องพี
พี่ดิ
พี่คะคารากีบะจะซื้อให้ปามี
เย้อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ขอโทษ โดนน็อกข้างนี้กี่บาทโดนน็อกไปเลย
ครับ
ฮะแบบนี้สวยไหม
ทำไมมามีสวยขนาดนี้
เธออยากจะลองลุคใหม่ของเธอบ้างไหมล่ะ
ขอเราไม่
ได้มีเสื้ออะไรเธอไปเลือกมาสิปะหลุยส์วิตตองตัวหนึ่งต้องเป็นแสนนะโอ้โหห้าหมื่นโอเคนะ
ฮะ
ของตัวเองห้าหมื่นโอเคไว้ซ้อมคอนเสิร์ตเนาะ
เออไว้ซ้อมคอนเสิร์ตที่รัก
มันหนาวว่าที่ห้องซ้อมมาเอสอ่ะ
อ่ะนี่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 เข้ากันไปไปใส่ออกมาเดี๋ยวตาแดงนะลูกเนี่ยไปดูสิเนี่ยยังไม่หายเลยนะสงสัยต้องพาไปหาหมอแล้วมั้งมีหนอนอยู่ในตาน้องปะเนี่ย
ไม่ไม่
หนูจะมาสู้อะไรกันในนี้ลูก ราคาช็อปเจ็ดหมื่นอันนี้ปีไหนคะ
เปลี่ยนชื่อก่อนนะ
คอลเลคชันของปีนี้
คงไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่
<laughs>
น้องพี่โชว์ซิน้องพี่ใส่ชุดของอะไรครับ
ใส่ชื่อของไทเกอร์
ไทเกอร์เหรอ เออมีเสื้อเด็กอ่าต้องลอง
น้องพี่ โพสท่าหล่อมากแต่ลิ้นนี่คือเลียแบบ เราใส่แล้วเดี๋ยวพี่ธีเดินออกมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราไปกันเถอะ เรารู้สึกว่า
เราเรากลับบ้านกันดีกว่า
เอาใบนั้นละกัน
เอาใบไหน
เก้านิ้วอะ
ใบนี้เหรอที่รักเธอเอาใบนี้เหรอ
เพราะว่าใบนี้เนี่ยเรามองแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องแบบไปอย่างไกลสวย
เคที่รักพอไข่เจียวเมื่อเช้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้กินอีก
ไม่กิน ไม่เอาไม่กินนะเป็นใบนี้นะครับ
เห็นไหมล่ะ มนที่ไล่ไปใส่ไข่เจียวใครบอกว่าไม่เป็นผล
รวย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 พึ่งพึ่ง
บัตรเครดิตเราวงเงินเต็ม
สงสารคน
เราเล่นเราเล่นที่รักเดี๋ยวเรารูดเองเราจัดการ
ไป
ระวังให้ดี
อุ๊ย นี่เห็นช้าไปนะเนี่ย
โอ้โห my god
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
นี่ของเจ้าของร้าน ที่รักมีของอยู่ข้างในจริงๆ
โหจริงด้วย ขอโทษด้วยนะคะ
นี่ของเจ้าของร้าน
สำหรับใครนะคะที่แบบว่าสนใจอยากจะซื้อของดีราคาแบบพิเศษนะคะก็สามารถที่จะมาได้ตรงนี้นะคะ เอส เอฟ Brand Name นะคะสาขา Central Village นะคะ
ของดีราคาโดน
ของดีนะคะโดนไปแล้ว
ค่ะให้มามีเป็นคนปิดคลิปเพราะว่ามีคุ้ม เฮ้ยลูกแม่มีกุญแจมือแบรนด์เนมไหมครับ
ขอแบบหาอะไรกินแล้วกันเนาะรู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะอยู่ดีก็แบบ
ใช่ หนักเลย
ได้กระเป๋าอ่ะ
หนักเลยแต่กระเป๋านี่เบาเลย
เบาเลยไม่เบาหรอกบัตรเครดิตรูดไปปุ๊บหนักเท่าเดิม
ใช่ใช่จริงด้วยระวังดีๆเวลาที่เมียพวกคุณตื่นเช้ามาแล้วก็เข้าครัวอันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
กลัวอะไรเรื่องดีๆทั้งนั้น
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมพวกเราจนจบคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไป พอแล้ว
พอแล้ว ไม่สนุกแล้ว